มหาสมุทรแห่งสายหมอก คีรันได้รับแผนที่โบราณที่เล่าขานกันว่ามันนำทางไปสู่มหาสมุทรแห่งสายหมอกสถานที่ที่ไม่มีใครเคยค้นพบ เขาตัดสินใจออกเดินทางเพื่อไขความลับของมัน เส้นทางพาเขามายังป่าที่มีเสียงกระซิบของต้นไม้ที่น่าพิศวงและพบกับบททดสอบมากมาย เขามาถึงชายขอบมหาสมุทรและพบกับมังกรผู้เฝ้าดินแดนต้องห้าม มันตั้งคำถามแก่เขาว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อค้นพบหรือเพื่อครอบครอง คำตอบของเขาจะกำหนดอนาคตของมหาสมุทร คีรันเลือกที่จะปกป้องมหาสมุทรไม่ใช่ครอบครองพลังของมัน มังกรเผยความลับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นหัวใจของธรรมชาติ เมื่อคีรันทำคำมั่น เขากลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งสายหมอก และมหาสมุทรก็กลับคืนสู่สมดุล